One, two, three, come on! Come on, come on.
ขอสวัสดีเพื่อนๆและยินดีต้อนรับสมาชิกใหม่ทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้นะครับก็อยู่กับผมในช่อง Boom za ชาแนลกันอีกเช่นเคยนะครับผมในส่วนของวันนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาสมัครกระเป๋า Coinbase ให้เพื่อนๆดูกันอีกหนึ่งครั้งนะครับ เนื่องจากมีเพื่อนๆนะครับ บางท่านนะครับที่ไม่สามารถเข้าไปสมัครใช้งานได้นะครับหรือว่ามีปัญหาไม่สามารถเข้าไปใช้งานในตัว ของกระเป๋า Coinbase ได้ตรงนี้นะครับ เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวผมจะมาลองสมัครใหม่นะครับสมัครบัญชีใหม่ขึ้นมานะครับ สมัครกระเป๋าใหม่ขึ้นมาให้เพื่อนดูนะครับ แล้วมาดูกันนะครับว่าผมจะสมัครได้หรือเปล่านะครับผม โอเค ก่อนอื่นนะครับ ก่อนที่เราจะไปดูนะครับ วิธีการสมัครกระเป๋านะครับ เนื่องจากครั้งก่อนนะครับ ผมได้ทำการ ถอนเหรียญไปนะครับ ก็คือเจ้าคลิปนี้เลยนะครับ ผมทำการ ถอนเหรียญบิตคอยน์นะครับ ไปจากแอปเกมเกมหนึ่งนะครับนี่เพื่อนสามารถเข้าไปดูได้นะครับ ผมเสร็จทีนี้นะครับ ผมทำการถอนเสร็จแล้วนะครับ ผมก็พูดในคลิปว่า เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้ดูนะครับ ในคลิปต่อไปก็คือคลิปนี้นะครับ ว่าผมได้รับเหรียญหรือเปล่านะครับ ตรงนี้ สรุปนะครับก็คือผมได้รับเหรียญจริง ๆ นะครับ ผมเขาโอนเหรียญมาให้ผมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมยังไงก็เล่นกันยาวๆได้เลยนะครับอ่ะเดี๋ยวผม ไปเอาหลักฐานให้เพื่อนๆดูนะครับ ผมโอเค โอเคครับผมนี่นะครับก็จะเป็น เมลนะครับที่ทางตัวแอปเขาส่งมาให้ผมนะครับว่าคุณเพิ่งได้รับนะครับ อันนี้ 0.0000041 BTC นะครับ ตรงนี้นะครับผมเสร็จทีนี้นะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูในตัวเกมนะครับ นี่นะครับในตัวเกมนะครับเขาก็ขึ้นมาเหมือนกันนะครับ ว่าผมได้รับเขาได้ทำการส่งเหรียญมาให้ผมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ตรงนี้นะครับ อาจจะเป็นภาพนะครับที่ผมได้ทำการแคปมานะครับ แคปหน้าจอมาเพื่อที่ให้เพื่อนๆดูนะครับผม อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ ในตัวเกมตรงนี้นะครับ แล้วเขาก็จะขึ้นมานะครับ ตรงนี้ ว่าอีกประมาณ 6 วันนะครับ ถึงผมจะทำการถอนเหรียญได้อีก 1 ครั้งนะครับผม โอเค เดี๋ยวเราเข้าไปดูในกระเป๋า Coinbase กันสักนิดนึงนะครับ ว่ายอด BTC ของผมได้เข้าไปจริงหรือเปล่านะครับผม โอเคครับผมตอนนี้นะครับ ผมก็เข้ามาในกระเป๋า Coinbase แล้วนะครับผมนี่นะครับ ผมก็ได้รับมาจริง ๆนะครับ ตรงนี้นะครับเพื่อนๆสังเกตดูนะครับ จะเป็นวันที่และก็เวลาที่เขาทำการโอนเหรียญมาให้ผมนะครับ ก็คือวันที่ 21 นะครับ เดือน 4 2564 เวลาน่าจะประมาณ 7:30 นนะครับ 7 07.30 น ก็น่าจะประมาณ 7:30 นนะครับผมก็ได้รับเหรียญเรียบร้อยแล้วนะครับ สามารถไปเล่นกันต่อได้เลยนะครับผมอันนี้เขายังจ่ายจริงและก็จ่ายชัวร์อยู่นะครับผม โอเค ต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการสมัครกระเป๋า Coinbase กันเลยนะครับผมโอเค โอเคครับผมตอนนี้นะครับเราก็ได้เข้ามาอยู่กันในตัวเว็บของ Coinbase เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เพื่อนสามารถไปค้นหาใน Google ก็ได้นะครับ พิมพ์ว่ากระเป๋า Coinbase ก็ได้นะครับผมแล้วก็กดเข้ามาในตัวเว็บไซต์นะครับ เราเข้ามาสมัครในเว็บไซต์ก่อนนะครับ โอเค เสร็จทีนี้นะครับพอเพื่อนๆมาเจอหน้าตาแบบนี้นะครับ ให้เพื่อนๆนะครับ มากดตรงนี้นะครับ เราจะต้องทำการแก้แคปชั่นก่อนนะครับ ตรงนี้นะครับว่าฉันเป็นมนุษย์ตรงนี้นะครับ จิ้มไปเลยนะครับจึ๊ก โอเค แล้วก็แก้แคปชั่นนะครับ ผมจักรยานนะครับ ในจักรยาน อีกหนึ่งครั้งนะครับ โอเค เดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งนะครับ จะเจอหน้าตาแบบนี้ขึ้นมานะครับผม ให้เพื่อนๆนะครับ มากดที่3ขีดด้านบนนี้นะครับ ผม3ขีดตรงนี้นะครับ กดเลย แล้วก็มากดตรงนี้นะครับ ที่เริ่มต้นตรงนี้นะครับ ลงชื่อเข้าใช้ตรงนี้นะครับ จะสำหรับคนที่มีกระเป๋า Coinbase อยู่แล้วนะครับ ผมให้มากดที่คำว่าเริ่มต้นนะครับ จึ๊ก เสร็จทีนี้นะครับเขาก็จะให้เราสร้างบัญชีนะครับ ตรงนี้นะครับก็ตามที่เขาเขียนเลยนะครับ ตรงนี้จะกรอกชื่อจริงนะครับ นามสกุล แล้วก็ใส่อีเมลนะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็ใส่รหัสผ่านตรงนี้นะครับ แล้วก็ต้องมาติ๊กตรงนี้ด้วยนะครับ ว่าฉันรับรองว่าฉันมีอายุ 18 ปีบริบูรณ์นะครับ ผมตรงนี้นะครับจะต้องมี 18 ปี อายุ 18 ปีขึ้นไปนะครับ หรือว่าถ้าอายุไม่ถึงนะครับ ก็ปรึกษากับผู้ปกครองก่อนนะครับ แล้วก็ให้ผู้ปกครองสมัครให้ก็ได้นะครับ ผมพอเรากดเสร็จนะครับ ให้มากดที่คำว่าสร้างบัญชีตรงนี้ได้เลยนะครับ ผมโอเค เดี๋ยวผมขออนุญาตใส่ข้อมูลแป๊บหนึ่งนะครับ โอเคครับผม ตอนนี้นะครับผมก็ได้ทำการกรอกข้อมูลลงไปเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมยังมีอีกหนึ่งอย่างนะครับ ก็คือนะครับมีเพื่อนๆนะครับบางท่านนะครับที่ติดปัญหาตรงนี้นะครับ ก็คือตรงที่ใส่รหัสตรงนี้นะครับ ไม่สามารถที่จะใส่รหัสได้นะครับ ใส่รหัสไม่ผ่านนะครับ เป็นการเหมือนกับว่าเราไปตั้งรหัสไม่ผ่านนั่นเองนะครับ ผมอันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับว่าเพื่อนๆติดตรงนี้หรือเปล่านะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆติดตรงนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูวิธีของผมนะครับ วิธีของผมก็คือนะครับ ผมจะทำการพิมพ์นะครับ ตัวแรกนะครับเป็นภาษาอังกฤษนะครับ ก็คือถ้าสมมุติตัวแรกนะครับ เราให้พิมพ์เป็นตัวพิมพ์ใหญ่นะครับเป็น A พิมพ์ใหญ่อย่างนี้นะครับ ตัวหลังนะครับก็เป็น พิมพ์เล็กนะครับผมก็พิมพ์เป็น A พิมพ์เล็กอย่างนี้นะครับ พิมพ์เป็นคำไปนะครับ แล้วก็พอต่อหลังจากตรงนี้นะครับผมมาพิมพ์บรรทัดข้างล่างนี้แล้วกันนะครับ ผมมาเขียนที่บรรทัดข้างล่างนะครับก็ใส่ตัวเลขไปเลยนะครับ 1 2 3 4แค่นี้ก็ได้นะครับ แล้วก็หลังตัวเลขเราจะต้องมีสัญลักษณ์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นบวกก็ได้นะครับ ผมหรือว่าจะเป็นตัวลบตัวขีดอะไรนะครับ ตรงนี้ก็แล้วแต่ความสะดวกของเพื่อนๆเลยนะครับ เสร็จทีนี้นะครับ เพื่อนๆก็ลองกดสร้างบัญชีดูนะครับ ดูนะครับว่ารหัสจะผ่านหรือเปล่านะครับ ผมแต่อันนี้นะครับผมกดแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะกดสร้างบัญชีให้เพื่อนๆดูนะครับ ว่าจะกดได้ไหมนะครับ ผมกดเลยนะครับปั๊บ โอเค เดี๋ยวก็รอสักครู่หนึ่งนะครับ โอเค บันทึกรหัสผ่านไหมนะครับ กดบันทึกไปเลยนะครับ ถ้าสมัครกับโทรศัพท์มือถือนะครับผมโอเค ตอนนี้นะครับ เขากำลัง ส่งอีเมลยืนยันไปที่อีเมลของผมตรงนี้นะครับผมให้เราเข้าไปทำการยืนยันอีเมลนั่นเองนะครับผม โอเคครับผมหลังจากที่เพื่อนๆนะครับ เข้าไปทำการยืนยันอีเมลเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เพื่อนๆก็จะเด้งหน้าต่างแบบนี้ขึ้นมานะครับ จะเป็นการ ตั้งค่าการยืนยัน 2 ขั้นตอนนะครับ เพื่อความปลอดภัยของกระเป๋า Coinbase ของเพื่อนๆนั่นเองนะครับผมเขาก็จะให้เรานะครับทำการเลือกประเทศนะครับ ตรงนี้นะครับก็เลือกเป็นประเทศไทยนะครับ ส่วนอันต่อไปนะครับก็คือเบอร์โทรศัพท์มือถือของเพื่อนๆตรงนี้นะครับกรอกไปได้เลยนะครับ เดี๋ยวเขานะครับจะส่งโค้ดมานะครับในเบอร์มือถือของเรานะครับ ผมตรงนี้นะครับพอเรากรอกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็มากดที่คำว่าส่งรหัสตรงนี้ได้เลยนะครับผมโอเค เดี๋ยวผมขออนุญาตกรอกเบอร์แป๊บหนึ่งนะครับ โอเคครับผมพอเพื่อนกรอกเบอร์เสร็จแล้วนะครับเขาก็จะส่งโค้ดมานะครับ ให้เรานะครับเป็นจำนวน 6 ตัวนะครับ ให้เพื่อนๆนะครับทำการใส่โค้ดที่เขาส่งมาได้เลยนะครับ ผมอันนี้ของผมนะครับ โอเค เสร็จทีนี้นะครับ พอเรากดเสร็จนะครับ เราก็มากดที่คำว่าส่งตรงนี้ได้เลยนะครับ ผมกดที่คำว่าส่งตรงนี้ได้เลยนะครับ อ๋อโค้ดมีจำนวน 7 ตัวนะครับผมต้องขออภัยเพื่อนๆด้วยนะครับ ต้องขอโทษด้วยนะครับ โค้ดมีจำนวน 7 ตัวนะครับ ผมก็ว่าทำไมกดส่งไม่ไปนะครับ เมื่อกี้โอเค ผมก็จะกดส่งเลยนะครับ ผมกดส่งตรงนี้นะครับ โอเค กดไปเลยนะครับ จึ๊ก โอเค เดี๋ยวเรามารอกันสักครู่หนึ่งนะครับ โอเค ตรงนี้นะครับ หน้าต่างนี้นะครับ เราก็กดปิดไปก็ได้นะครับ ผมตรงนี้นะครับ เรากดที่คำว่าข้ามไปก่อนตรงนี้นะครับ ผมเรายังไม่ทำการโอนเงินดิจิตอลอะไรใดๆทั้งนั้นนะครับ ตรงนี้กดข้ามไปเลยนะครับ เราจะเข้าไปดูในกระเป๋าของเรานะครับ นี่นะครับ ผมก็ได้กระเป๋าขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่เราก็มากดที่3ขีดนะครับ กดที่3ขีดตรงนี้ จิ้มไปเลยนะครับปั๊บ นี่นะครับ ก็จะมีนะครับ การตั้งค่าต่างๆ อะไรต่างๆ ตรงนี้นะครับ อันนี้หน้าแรกนะครับ ตรงนี้อะไรเนี่ยพอสินทรัพย์สำหรับคุณการแจ้งเตือนอะไรตรงนี้นะครับ เพื่อนๆก็ลองเข้ามากดดูแล้วกันนะครับ ผมตอนนี้เราก็มีกระเป๋า Coinbase เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ โอเคครับผมเมื่อกี้นะครับ พอดีอินเทอร์เน็ตของผมหลุดไปนิดนึงนะครับโอเค เสร็จทีนี้นะครับ เราก็ทำการสมัครกระเป๋าเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ตรงนี้นะครับ เพื่อนๆเลื่อนลงมาดูนะครับตรงนี้นะครับก็จะเป็น เหรียญต่างๆนะครับ ที่เราจะสามารถหามาได้นะครับ ผมตรงนี้นะครับมีทั้ง Bitcoin นะครับ Bitcoin ตรงนี้นะครับ ผมก็ได้ทำคลิปรีวิววิธีการหา Bitcoin ฟรีไปแล้วนะครับ Ethereum นะครับแล้วก็ Litecoin ตรงนี้นะครับ3ตัวนี้นะครับ ผมได้ทำคลิปรีวิวไปให้เพื่อนๆดูเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เพื่อนๆสามารถเข้าไปดูได้ในช่องของ Boom za ชาแนล เลยนะครับผมหรือว่าเดี๋ยวผมจะนำลิงก์ของคลิปวิดีโอต่างๆนี้นะครับ มาแปะเอาไว้ให้ใต้คลิปวิดีโอนี้แล้วกันนะครับ เพื่อนๆสามารถเข้าไปดูได้ในคำอธิบายเลยนะครับผม ส่วนวิธีการใช้งานนะครับ วิธีการใช้งานนะครับ เหมือนกับว่าถ้าเราจะนะครับทำการ ให้เขาส่งเหรียญมาให้เรานะครับเหมือนกับว่าผมเล่นแอปแอปหนึ่งนะครับ แล้วก็แอปแอปนั้นนะครับเขาถาม ที่อยู่ของกระเป๋า Bitcoin นะครับผมที่อยู่ของกระเป๋า Bitcoin ใช่ไหมครับให้เพื่อนๆนะครับมากดที่ Bitcoin เลยนะครับผม เพื่อนๆดูดีๆนะครับดูชื่อดีๆนะครับว่า Bitcoin หรือว่า Bitcoin Cash หรือว่าอะไรนะครับ ดูดีๆนะครับ เสร็จทีนี้นะครับ เราจะให้เขาทำการส่งเหรียญมาให้เราใช่ไหมครับเราก็ต้องกดที่คำว่ารับนะครับ แต่ถ้าเราจะนำ เหรียญในกระเป๋านี้นะครับ ส่งออกไปที่อื่นนะครับ เราก็ต้องกดที่คำว่าส่งนะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็มากดที่คำว่ารับตรงนี้เลยนะครับผม จิ้มไปเลยนะครับปั๊บ โอเค เดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งนะครับ โอเค โอเค กดที่ฉันเข้าใจนะครับผม โอเค ข้ามขั้นตอนนี้ไปก่อนนะครับ เสร็จทีนี้นะครับให้เพื่อนนะครับทำการ กด Copy คัดลอกตรงนี้ก็ได้นะครับ หรือว่าจะคัดลอกตรงนี้ก็ได้นะครับผม หรือว่าจะสแกน QR code ตรงนี้ก็ได้นะครับ แล้วแต่ความสะดวกของเพื่อนๆเลยนะครับ ตรงนี้นะครับจะเป็นที่อยู่ของกระเป๋าของเรานะครับผมโค้ดพวกนี้จะเป็นที่อยู่ของกระเป๋าของเรานะครับ ที่เราจะให้เขาทำการโอนเหรียญมาให้เรานั่นเองนะครับผม แนะนำนะครับให้เพื่อนนะครับกด Copy ทั้งหมดนะครับ แล้วก็นำไปวางไว้นะครับผม เดี๋ยวถ้าเหมือนกับว่าถ้าโค้ดตัวใดตัวหนึ่งไม่ครบเขาจะส่งผิดนะครับผมแล้วเราก็จะไม่สามารถแก้ไขอะไรได้นะครับ ตรงนี้นะครับ โอเค โอเคครับผมหวังว่าเพื่อนๆนะครับ น่าจะสมัครกันเป็นแล้วนะครับ หวังว่าเพื่อนๆคงจะเข้าใจนะครับ ผมคงจะไม่พูดเร็วเกินไปนะครับผมหรือว่าถ้าติดปัญหาอะไรตรงไหนนะครับ ก็มาพิมพ์ถามในคอมเมนต์ได้เลยนะครับผมส่วนวิธีการใส่รหัสใส่ยังไงให้ถูกต้องนะครับ เมื่อกี้นะครับในคลิปวิดีโอผมก็ได้บอกเอาไว้แล้วนะครับให้เพื่อนๆใส่ตัวพิมพ์ใหญ่ก่อนนะครับ แล้วก็ตัวพิมพ์เล็กนะครับ แล้วก็ตัวเลขนะครับแล้วก็ใส่สัญลักษณ์อะไรก็ได้นะครับ ที่เรา จำได้นะครับ ผมใส่ลงไปข้างหลังนะครับ สัก1ตัวนะครับ เพราะว่ามันจะเป็นการป้องกันนะครับ บัญชีของเรานะครับ เพราะว่าถ้ายิ่งรหัสผ่านเรายากมากแค่ไหนนะครับ การที่เราจะโดนแฮ็กบัญชีมันก็จะมีน้อยนะครับผมโอเคยังไงผมก็ฝากเพื่อนๆไว้ด้วยนะครับผมสรุปนะครับว่ากระเป๋า Bitcoin ก็ยังสามารถสมัครได้ตามปกตินะครับผม โอเคถ้าเพื่อนๆไม่เข้าใจนะครับ ก็สามารถกรอคลิปกลับไปดูได้นะครับผมกลับไปดูได้นะครับผม โอเค ในส่วนของวันนี้นะครับก็คงจะมีเพียงเท่านี้นะครับผมยังไงเพื่อนๆก็ ผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ Boom za ชาแนลด้วยละกันนะครับผม ก็อย่าลืมกดกระดิ่งกันเอาไว้นะครับอีกไม่นานนี้นะครับผมจะทำการแจก wallet นะครับผม กดกระดิ่งเอาไว้นะครับเดี๋ยวถ้าไม่ได้กดกระดิ่งเอาไว้นะครับเวลาผมมีกิจกรรมการแจกต่างๆนะครับเดี๋ยวเพื่อนๆจะ ไม่เดี๋ยวเพื่อนๆจะไม่ได้นะครับตรงนี้นะครับถ้าคนที่กดกระดิ่งเอาไว้ก็จะมีสิทธิ์มีโอกาสได้รับก่อนนะครับเพราะว่าเดี๋ยวมันจะไปแจ้งเตือนในโทรศัพท์ของเพื่อนๆนะครับถ้าเวลาผมมีการอัปเดตคลิปหาเงินฟรีใหม่ๆนะครับหรือว่ากิจกรรมการแจกอะไรใหม่ๆนั่นเองนะครับผม โอเควันนี้ผมก็พูดมากมาเยอะแล้วนะครับผมโอเคยังไงก็ เพื่อนๆดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับผมอย่าลืมใส่แมสนะครับแล้วก็พกเจลล้างมือติดตัวด้วยนะครับอยู่กับ Boom za ชาแนลกันไปนานๆนะครับติดปัญหาอะไรตรงไหนยังไงพิมพ์ถามในคอมเมนต์ได้เลยนะครับผม ส่วนวันนี้นะครับ Boom za ชาแนลก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ